มิสแกรนด์อำนาจเจริญ 2024 MGA 09 ครับ จีจี ปะ อภิชายารังสีสกุล
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ก็รู้สึกประทับใจที่น้องที่ได้มงอะค่ะ ก็สามารถมาต่อยอดให้เราได้ ก็น้องเขามีน้ำใจ มีสปิริต ค่ะ แล้วก็พยายามแบบช่วยเหลือเพื่อนในกอง ทำให้เรารู้สึกว่าเออน้องคนนี้ถ้าเราได้ทำงานร่วมกัน จะไม่ยาก ก็เราก็จะเตรียมความพร้อมทั้ง 4B ตามบริบทของมิสแกรนด์อำนาจเจริญนะคะ นั่นก็คือ Beauty Body Brain แล้วก็ Business
บอกเลยนะคะว่าจีดีใจมากๆค่ะ คือก่อนที่คือเมื่อกี้เลยค่ะ หลังจากที่ตอบ Final Question ไปใช่ไหมคะ จีก็คิดในใจเลยว่า เหนื่อยแล้วกับการประกวดระดับจังหวัดค่ะ อยากจะไปประกวดระดับประเทศสักทีนะคะ แล้วก็จีบอกเลยว่าดีใจมากๆค่ะ ที่ได้เป็นลูกสาวพี่แตนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะจีเชื่อว่าจีมีอย่างน้อย 3B แล้วนะคะ Body Beauty Brain นะคะ เหลือ Business ค่ะ บอกเลยว่าเดี๋ยวจีนะคะจะให้พี่แต่แล้วก็คุณเอกนะคะ ช่วยค่ะในเรื่องของ Business นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันบนเวที Miss Grand Thailand นะคะบอส
เอออ่ะสาวๆพูดความรู้สึกหน่อยแล้วกันวันนี้ยังไงบ้างคะ
วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ แต่ก็พยายามทำทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วนะคะ แล้วก็ยินดีกับเพื่อนด้วยที่ได้ตำแหน่งไปเหมาะสมมากๆเลยค่ะ
ค่ะอ่ะเราล่ะคะ
ค่ะก็เช่นกันค่ะคือตื่นเต้นมากแล้วก็เกินคาดไม่คิดว่าแบบจะมาได้ขนาดนี้แต่ก็เต็มที่กับตัวเองแล้ว แล้วก็จะเดินในเส้นทางมิสแกรนด์ต่อค่ะ จะไม่หยุดอยู่แค่นี้แน่ วันหนึ่งหนูก็จะเป็นแบบเพื่อนให้ได้
อ่ะ
ค่ะสำหรับตัวเกสนะคะเกสก็ไม่คิดเลยว่าจะมายืนอยู่ตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็พี่จีจีสวยมาก ไม่อยากร้องไห้
ค่ะแล้วแพทล่ะคะ
ของแพทก็คือจะบอกว่าทีมมิสแกรนด์อำนาจเจริญเป็นอะไรที่แบบพิเศษมากตั้งแต่เก็บตัววันแรกจนวันนี้เรารู้สึกว่าเราได้รับเต็มที่แล้วจริงๆแล้วบนเวทีอ่ะถ้าเราไม่มีความสุขเราก็โชว์ความเป็นตัวของตัวเองได้ไม่ขนาดนี้แล้วก็จะบอกว่าเป็นทีมที่แบบว่าน่ารักและอบอุ่นมากๆ แล้วก็เชื่อว่าน้องจีแล้วก็แม่แต่จะไปได้ไกลมากๆก็อยากให้ทุกคนติดตามทั้งแม่แล้วก็น้องนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ในเวที แกรนด์เส้นทางแกรนด์ของมิสแกรนด์อำนาจเจริญปังแน่นอนค่ะปีนี้
บอกเลยนะคะว่าต้องขอขอบคุณนะคะทุกๆท่านเลยทั้งที่เป็นสื่อเองนะคะรวมถึงประชาชนทั่วไปนะคะที่คอยเชียร์จีอยู่เสมอค่ะถ้าไม่มีทุกท่านจีก็ไม่มีวันนี้เพราะว่าเป็นนางงามมันเหนื่อยค่ะสิ่งที่จีได้จากทุกคนคือกำลังใจโดยเฉพาะจากแฟนเพจนางงามต่างๆนะคะบอกเลยว่าถ้าเขาไม่ได้ตำหนิหรือว่าไม่ได้ให้คำแนะนำจีไม่มีทางมาอยู่ถึงทุกวันนี้ได้แน่นอนค่ะเพราะว่าจีเป็นคนที่เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอค่ะแล้วก็ขอใช้โอกาสนี้นะคะเห็นสื่อเยอะมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้เข้าด้อมของ GG นะคะเหลือที่อีกไม่เยอะแล้วนะคะจะเต็มด้อมหนึ่งแล้วนะคะเหลืออีกประมาณ 4,800 ที่ค่ะ
โอ้
<laughs> ใช่ค่ะก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะแล้วก็ไว้เดี๋ยวเราเจอกันบนเวที Miss Grand Thailand 2024 ค่ะบอกเลยว่าใกล้คำว่า perfect อย่างแน่นอนค่ะ
ก็คิดว่าวันนี้นะคะผลการตัดสินก็จะเป็นอะไรที่เอกฉันท์ดีนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องจีจีได้ก้าวเข้าสู่มิสแกรนด์ไทยแลนด์นะคะ แล้วก็ฝาก PD ใหม่ด้วยนะคะ มีอะไรแนะนำได้เลยค่ะ